สวัสดีครับในช่วงเดือนแห่งความรัก คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงฉากสวีทของเตียบอกกี้กับสาวๆ ไปดูว่าเขาได้มีพวกฉากเลิฟซีนกับสาวคนไหนบ้าง ก็จะยึดข้อมูลตามในนิยายนะ ไปดูกันที่ปุ๊กหุยก่อน ถ้าเป็นในซีรีส์อาจจะมีกอดกันด้วยตอนที่เจอกันที่เมงกา แต่ว่าในนิยายเนี่ยเขาไม่ได้กอดกันนะ คือตอนนั้นน่ะไม่ได้เจอกันนานก็ยังระแวงกันอยู่ แต่ว่ามันมีฉากที่ได้หอมแก้มกันด้วย แต่ว่าก็ไม่ใช่ตอนโตนะเป็นตอนเด็กๆ โดยฝ่ายที่เริ่มก่อนเนี่ยก็จะเป็นปุ๊กหุยนี่แหละ นางมาสวมกอดบอกกี้ไว้ แล้วก็หอมแก้มไปฟอดหนึ่ง ก็เป็นการหอมแก้มเพื่อขอบคุณนะ ตอนนั้นกีเฮียวพูก็สอนลูกนะว่าอย่าไปทำแบบนี้ พี่เขาไม่ชอบ แต่บอกกี้บอกชอบชอบก็ชอบ แล้วเขาก็หอมแก้มนางกลับด้วย หอมมาก็หอมกลับไม่โกง จัดไปฟอดหนึ่ง หลังจากนั้นพอโตแล้วก็ไม่ได้มีโมเมนต์อะไรกันนะ เพราะว่าปุ๊กหุยเนี่ยก็จะไปคู่กับอาหกใช่ไหม ส่วนตูยีอันนี้ก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์เหมือนกัน ไม่ได้จูบไม่ได้หอมนะ จากนั้นข้ามไปที่เสี่ยวเจียวเลยละกัน เริ่มมาเจอกันวันแรกเนี่ยก็มีการไปโอบเอวของนางก่อนเลย คือตอนนั้นอยู่ในถ้ำนะ แล้วก็มีการวางระเบิดเพื่อจะระเบิดไอ้ปากถ้ำซึ่งนางจะล้มเนี่ยบอกกี้ก็เลยเข้าไปโอบไว้ที่เอว หลังจากนั้นก็จะมีฉากกอด แต่ว่าเป็นฝั่งเสี่ยวเจียวเนี่ยเข้ามากอดเขาก่อน นางมาร้องไห้อ้อนวอนและขอติดตามไปด้วย และคู่นี้ก็สนิทกันนะ บางทีก็นอนห้องเดียวกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรกันนะ แล้วบอกกี้ก็มีให้ปิ่นปักผมกับนางด้วย แต่ดันเป็นปิ่นที่เอามาจากสาวคนอื่นซะงั้น ถ้าดูแค่ตรงนี้เหมือนว่าเตียบอกกี้จะไม่ได้คิดอะไรกับนางลึกซึ้งนะ เหมือนว่าจะคิดแค่น้องสาวหรือว่าเป็นสาวใช้คนสนิท แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก มีแล้วอยู่กับสาวสวยน่ารักขนาดนี้ แล้วจะไม่คิดเกินเลยอะไรเลย มันต้องมีบ้างแหละ และในช่วงท้ายๆที่จากกันเนี่ยก็มีฉากจูบ ก็เป็นตอนร่ำลากันบนเรือนะ เสี่ยวเจียวก็มาปฏิบัติให้ ตอนนั้นเตียบอกกี้เห็นนางน้ำตาเอ่อ ก็บังเกิดความพลุกพล่านใจ ยื่นมือโอบรั้งร่างเบาบางของนางเข้ามาในอ้อมอก แล้วก็ประทับจูบลงบนฝีปากนางอย่างดูดดื่ม แบบนี้ไม่ได้คิดแค่น้องสาวแน่นอนดึงมาจูบขนาดนี้ และแม่เขาอยู่หน้าห้องด้วยนะ คือถ้าแม่ไม่ตะโกนมาขัดจังหวะไว้ก่อนเนี่ยไม่รู้จะไปถึงไหน อะไรคนต่อไปจิวจี้เยียก คนนี้ฉากหวานก็เยอะนะ เพราะว่าตอนที่อยู่บนเกาะน้อยเนี่ย ก็ถือว่าเขาได้เป็นคู่มั่นกันแล้ว และเกือบจะได้แต่งงานกันด้วย หลังจากที่มั่นกันแล้วจิวจี้เยียกก็บอกว่าชั่วชีวิตของข้าต้องถูกท่านข่มเหงรังแกแน่แล้ว เตียบอกกี้เห็นนางขุ่นเคืองเล็กน้อยมีท่าทีน่าเวทนา ดังนั้นโอบกอดเรือนร่างอันอ่อนนุ่มของนางไว้ จากนั้นก็มีฉากหอมแก้มนะในนิยายบอกว่าเตียบอกกี้ห่างจากใบหน้านางไม่กี่นิ้ว รู้สึกว่านางระบายลมหายใจหอมรวยลิน อดจุมพิษที่แก้มซ้ายของนางไม่ได้ จูบแก้มซ้ายนะก็คือหอมแก้มนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวสักพักก็หอมไปอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงมีการเอานิ้วเนี่ยไปตีที่แก้มนางเล่นด้วย สวีทกันจริงๆ และแน่นอนสุดท้ายก็ต้องมีจูบพร้อมกับป้อนคำหวานตามนี้เลย เขาบอกว่าบอกกี้โน้มหน้าลงจุ่มพิษริมฝีปากนางคราหนึ่งแล้วบอกว่าก็ใครใช้ให้ท่านเนี่ยงดงามปานเทพธิดาหยาดฟ้าพวกเราเหล่าสามัญชนคนธรรมดาไหนเลยจะหักห้ามตนได้นี่เป็นบิดามารดาท่านไม่ดีให้กำเนิดท่านงดงามเกินไปทำร้ายพวกเราเหล่าบุรุษจนตายอันแน่จูบเสร็จแล้วก็จะมาปากหวานใส่ซะด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกินเลยกับนางนะและนั่นก็ทำให้จิวจี้เยียเนี่ยชื่นชมเขาเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ นางยังคิดในใจเลยว่าท่านอาจารย์ไฉนยึดถือเขาเป็นจอมมารร้ายตอนอยู่บนเกาะเขาเพียงโอบกอดเราจุ่มพิษเราไหนเลยเคยไม่สุภาพอันใด อันนี้ก็ฉากกับจิวจี้เยียกนะต่อไปเป็นของมินมินเตี่ยเมี่ยง เจอกันไม่ทันไรเนี่ยก็ไปถอดรองเท้าเข้ามาจักจี้ก่อนเลยก็เป็นวิธีที่แม้แต่มินมินคนฉลาดนางเนี่ยก็ยังคาดไม่ถึงซึ่งจะบอกว่าบอกกี้ทำไปเพราะความจำเป็นจะให้นางออกจากหลุมโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนที่มาเจอกันอีกทีเนี่ยเห็นแค่เท้าอย่างเดียวก็จำได้ว่าเป็นเท้าของเตี่ยเมี่ยงและไม่ใช่จำได้เฉยๆนะเขาบอกว่าไม่ทราบเพราะเหตุใดพอเห็นเท้านางเนี่ยก็อดหน้าแดงไม่ได้และหัวใจก็เต้นถี่นี่เห็นแค่เท้านางนั้นยังหัวใจเต้น ดังนั้นถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ต้องรู้สึกหวั่นไหวแหละและโอกาสนั้นก็มาถึงเป็นตอนที่ไปแอบกันอยู่ในกรองนะกองขนาดใหญ่อะแอบกันอยู่2คนตอนนั้นน่าจะแอบพวกพระกยาจกเขาบรรยายว่าเห็นดวงตานางทอประกายความรักถึงกับหัวใจร้อนวูบ สองแขนที่โอบกอดนางรัดแน่นกว่าเดิมคิดหมายจุมพิษริมฝีปากนางแต่พอดีว่านึกถึงการตายของตูยีก็เลยยังไม่ได้จูบนะ อีกฉากหนึ่งเกือบจะได้จูบเหมือนกันตอนนั้นก็มาอยู่ที่ถ้ำด้วยกัน2คนเตียบอกกี้สูดได้กลิ่นหอมรวยรินจากร่างนางเห็นสองข้างแก้มนางเนี่ยแดงซ่านถึงกับคิดโน้มหน้าไปจูบสักคราแต่แล้วก็หักห้ามความฟุ้งซ่านได้ ก็คืออยากจะจูบอยู่หลายครั้งนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้จูบสักทีสุดท้ายแล้วคนที่จูบก่อนดันเป็นเตี่ยเมี่ยงแต่ไม่ใช่จูบธรรมดาเป็นจูบแล้วกัดด้วยตอนนั้นเขาบอกว่านางยกสองมือเนี่ยโอบรอบคอเตียบอกกี้จุมพิษริมฝีปากเขาอย่างดูดดื่มเตียบอกกี้รู้สึกริมฝีปากนางอ่อนนุ่มกลิ่นหอมรวยรื่นชื่นนาสาจิตใจต้องสับสนเลอะเลือนทันใดนั้นเตี่ยเมี่ยงขบกัดโดยแรงแหมกำลังจะหวานเลยโดนกัดซะงั้นนางที่แสบจริงๆจะมาได้จูบกันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะเรียกว่าจูบจนเป็นลมไปเลยตอนนั้นเขาบอกว่าเตี่ยเมี่ยงเนี่ยดวงตาทอประกายหยาดเยิ้มงามเย้ายวนอย่างบอกไม่ถูกดังนั้นอดโน้มหน้าลงจุมพิษริมฝีปากที่สั่นละลีของนางไม่ได้การจุมพิษครั้งนี้สร้างความอับอายแก่เตี่ยเมี่ยงจนหน้าแดงสดใส ยามพลุกพล่านใจกับสิ้นสติไป จูบเป็นไงของเขาทำเอาสลบไปเลย คือจริงๆตอนนั้นนางอ่อนแรงอยู่นะคือโดนกรงเล็บกระดูกขาวเข้าไปพอโดนจูบก็เลยสลบไปเลย หลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ไปอาศัยอยู่บ้านของชาวนาให้เตี่ยเมี่ยงพักรักษาตัวช่วงนี้ก็สวีทกันยาวๆตอนแรกเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นคู่รักที่หนีตามกันมาก็ต้องทำท่าสวีทนะให้พวกชาวนานั้นเชื่อทำไปทำมาเนี่ยอินกลายเป็นว่าไม่ได้เสแสร้งและสวีทกันจริงๆ พอเข้าห้องนอนมาอยู่ด้วยกัน2คนก็อดหวั่นไหวใจไม่ได้เตี่ยเมี่ยงก็หน้าแดงบอกว่าเอ้ยพวกเราเนี่ยแค่แสดงละครนะอย่าไปยึดถือจริงจัง แต่มีเหรอคนอย่างเตียบอกกี้จะปล่อยโอกาสเขาก็โอบรั้งนางเข้ามากอดแล้วก็จูบเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วบอกว่าหากแค่แสดงละครและอีกสัก 2-3 ปีเนี่ยเราจะมีเด็กน้อยอุ้มไปอวดบิดาท่านได้ยังไง แล้วเขาก็ทวงด้วยนะคือนางเนี่ยไปพังงานแต่งเขาใช่ไหมทำให้อดเข้าห้องหอบอกกี้ก็เลยบอกวันนี้ท่านต้องเสนอตัวแทนที่เข้าห้องส่งตัวเป็นการชดใช้ค่าแม่มันร้ายจริงๆแต่เอาจริงจนสุดท้ายเนี่ยบอกกี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคือในนิยายบอกว่ายามเนี้ยโอบกอดความอบอุ่นหอมกรุ่นอยู่เต็มอกอดเคลิ้มเคลิ้มเลอะเลือนไม่ได้แต่ในที่สุดหักห้ามใจไว้เพียงจูบปากหอมแก้มนางก็ประคองนางขึ้นเตียงส่วนตัวเองเนี่ยไปนอนที่ม้านั่งก็ยังเป็นสุภาพบุรุษนะคือยังไม่ได้แต่งงานก็ยังหักห้ามใจไว้ได้แต่อยู่ด้วยกันในบ้านนางเนี่ยก็สวีทกันเยอะเลยมีทั้งยกนางมาอุ้มเล่นบ้างอะไรแบบนี้หรือว่าถอดรองเท้านางมาเกาเล่นอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไม่เล่าแล้วแหละเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานกันหมดทั้งหมดนี้ก็คือฉากสวีทต่างๆที่เตียบอกกี้มีกับสาวๆในเรื่องทำคลิปนี้มาฝากในวันวาเลนไทน์ยังไงถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ